สมุทรสงครามไม่ได้มีเพียงตลาดน้ำ แต่ยังมีบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติพันธุ์จีนอพยพ
โบสถ์อาสนวิหารแม่พระบังเกิด
โบสถ์
บางนกแขวก บาทหลวงอัลบรังที่ไปถึงกรุงเทพแล้ว มีการชักชวนให้คนจีนเข้ามาทำมาหากินเพิ่ม
ที่มาตั้งถิ่นฐานในลุ่มน้ำภาคกลาง มีความเชื่อทางศาสนาคริสต์เป็นทุนเป็นฐานในการดำรงชีวิตสืบต่อมาจนปัจจุบัน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณรัชกาลที่สาม คนจีนเนี่ยยังมีฐานะที่เสื่อผืนหมอนใบค่ะอพยพเข้ามา การที่จะมีตัวตนขึ้นมาเนี่ยอย่างแรกคือมีที่ทำกินก่อน มันเป็นแรงจูงใจที่อพยพมาทางนี้ โดยที่ได้รับการสนับสนุนจากทางคริสตจักร
เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาวจีนคริสต์คาทอลิก ที่ชุมชนบ้านบางนกแขวก สมุทรสงคราม
วัฒนธรรมของจีนเนี่ยเข้าได้กับศาสนาคริสต์และคนจีนนี่มีคุณธรรมและความกตัญญูนะซึ่งคุณธรรมนี่มันเป็นทั่วไปเลย แล้วก็มันสอดคล้องกับศาสนาคริสต์ด้วย
ที่รินไหล ผ่านพ้นค้นพบ วิธีแตกต่างทั่ว
ชีวิตสำคัญกว่าอย่างอื่น หน้าตาภายนอกอะไรต่างๆ ก็เป็นองค์ประกอบภายนอก แต่คุณค่าของชีวิตเมื่อเป็นชีวิตแล้วต้องรัก และก็ดูแล
ผ่านพ้นค้นพบ วิธี
ประวัติศาสตร์ไม่เคยพูดอะไรเอง แต่จะพูดเมื่อถูกตั้งคำถาม นักประวัติศาสตร์ชื่อดังอย่างอาจารย์นิธิเอี่ยวศรีวงศ์กล่าวไว้อย่างนั้น
เปลี่ยนแปลงมุมมอง บันทึกตำนานใหม่ แผ่นดิน
ติดตามได้จากสารคดี ผ่านพ้นค้นพบ